สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนกลุ่ม Lion King วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับหัวข้อ ยกระดับการท่องเที่ยวในชุมชนตำบลวัดพริก จังหวัดพิษณุโลก โดยยกระดับ พวกเราจะยกระดับสถานที่ทั้งหมด สี่ สถานที่ สถานที่ที่ หนึ่ง หาดวังอีแรดบ้านยางโทน สถานที่ที่ สอง วัดเสาหิน สถานที่ที่ สาม สะพานสลิงข้ามแม่น้ำน่านหน้าวัดหล่ม และสถานที่ที่ สี่ กระเช้าข้ามแม่น้ำวัดท่าโรงตะวันตก โดยนวัตกรรมที่พวกเราจะใช้นะคะ คือ คิว อาร์ Code แนะนำสถานที่ที่เราจะไปยกระดับทั้งหมด สี่ สถานที่ และคุณภาพชีวิตก็คือ เราจะยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนตำบลวัดพริกนะคะ เทคโนโลยีดิจิทัลที่เราใช้ก็คือ เว็บที่สร้างสรรค์นำเสนอในรูปแบบของ คิว อาร์ Code นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพลอยไพลิน บัวบาน รหัสนิสิต หกสามสามหนึ่งสามหนึ่งเก้าศูนย์ คณะวิทยาศาสตร์สาขาเคมีค่ะ
ดิฉันนางสาวเกตนิภา อินต๊ะเม้า รหัสนิสิต หกสามสามหนึ่งศูนย์สี่เก้าหก คณะวิทยาศาสตร์ สาขาเคมีค่ะ
ดิฉันนางสาวสุชาดา สวัสดี รหัสนิสิต หกสามสามหนึ่งสี่แปดหกเก้า คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิชาเคมี
ดิฉันนางสาวสุวรรณภา โม้ป้อ รหัสนิสิต หกสามสามหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งแปด คณะวิทยาศาสตร์ สาขาเคมี
ดิฉันนางสาวนภัสรา เพ็ชรมี รหัสนิสิต หกสามสามหนึ่งสองสองหนึ่งหก คณะวิทยาศาสตร์ สาขาเคมีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธิตา สุใจ รหัสนิสิต หกสามสามหนึ่งสี่เก้าสองศูนย์ คณะวิทยาศาสตร์ สาขาเคมีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรปภัสสร เพชรไทย รหัสนิสิต หกสามสามหนึ่งสามศูนย์ห้าสาม คณะวิทยาศาสตร์ สาขาเคมีค่ะ
ผมชื่อนายปรัชญา สมโน รหัสนิสิต หกสามสามหกสามเจ็ดหกแปด คณะวิศวกรรมศาสตร์
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงศ์ นอภัย รหัสนิสิต หกสามสามหกหนึ่งแปดหกสาม ครับ สาขาวิศวกรรมศาสตร์ สาขาเครื่องกลครับ
สวัสดีครับ ผมนายอัครพล นนทการ อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล รหัสนิสิต หกสามสามหกเจ็ดห้าห้าหนึ่ง ครับ